หลังจากที่ผมทานมากระปุกแรกนะครับก็จากเจ็ดสิบสี่ ก็เหลือประมาณเจ็ดสิบ นะครับกระปุกที่สองก็กำลังจะผ่านพ้นไปนะครับ isoprot ของ zhulian นะครับเรามาดูนะครับว่าหลังจากกระปุกที่สองผ่านมาแล้วเนี่ยน้ำหนักเหลือเท่าไหร่
เฮ้ย
ตัวเลข ตกจากตัวเลขเจ็ดแล้วครับตอนนี้เหลือหกสิบเก้าแล้วผมเป้าหมายผมว่าจะทำสักหกสิบแปดนะครับก็ถ้าหกสิบแปดจากเจ็ดสิบสี่ หกสิบแปดก็หกกิโลนะ ไม่โทรมไม่โทรมครับ แล้วก็ไม่โหยเพราะว่าเหมือนว่าเราทาน วันนั้นวันนั้นใครนะผู้ชายเขาบอกว่าเราทานข้าวมันไก่หนึ่งจานน่ะเราได้แค่ สองสาม กรัมเองกับโปรตีนที่เราได้จากข้าวมันไก่หนึ่งจาน แต่คุณรู้ไหมฮะเนี่ย หนึ่งช้อนเนี่ยได้คุณได้โปรตีนแปดกรัมวันหนึ่งมื้อหนึ่งแปดอ่าสองช้อนเนี่ยได้สิบหกกรัมนั่นแสดงว่าเราได้โปรตีนเต็มที่เลยนะครับแล้วก็เนื้อไม่เหี่ยวเนื้อตึงแน่นดีมากเลยถ่ายง่ายหลับสบายนี่เลยคุณดูสิฮะตอนนี้ โอ้โห นี่คุณรู้ไหมถ้าแค่ผมนะไปฟิตเนสอีกหน่อยนะแล้วก็ให้เขา train หน่อยนะผมว่าซิกแพคขึ้นจริงๆนะ ซิกแพคจะขึ้นตอนอายุหกสิบนี่แหละ isoprot by zhulian ถ้าไม่ดีไม่แนะนำนะครับ